พ่อบ้านมือใหม่ปุ๊บ โอเควันนี้เราจะมาทำนมเย็นกันนะครับทุกคนก็ฝนตก อยากกินนมเย็น ทำยังไง นม นี่นะเปิดตู้เย็น และแช่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอ๊ะเป็นมุกเป็นมุก โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือนม แล้วก็ น้ำแดงเฮบูบอยนั่นเอง น้ำแดงเฮบูบอยอะ ของ อ่ะแล้วก็แก้ว มา ก็มาทำง่ายๆอ่ะ แล้วก็แก้วทุกคน แก้ว โอเค แก้วมาแล้ว นี่แล้วก็ใส่นมแกะนมไปเลย นมยี่ห้ออะไรก็ได้ นมอะไรก็ได้นมจืดนมจืดเท่านั้น ตักเสร็จแล้วโอเค ทำนมเย็น ทิ้งนี่ ต่อไปแล้วก็ นี่แล้วก็เฮบูบอย สัก2 ฝา 1 ฝา 2 ฝา ประมาณ3 ฝา 3 ฝาโอเค เสร็จแล้วก็คน เนี่ยแล้วก็จะเป็นน้ำแบบนี้ คุย โอเค แล้วก็เอาช้อนมาคน ไม่คนเลย เนี่ย คนเงี้ย เนี่ยนี่คือ คนดูวิธีการ มีคนแบบนี้ ดีมากเยี่ยมอร่อย เละ แต่อร่อย ก็ไปทำตามกันได้ครับนมเย็น ทำเสร็จแล้วก็เพี้ยวอีก นี่ก็เช็ด เช็ดไป โอเคนี่ก็คือสูตรของผมอะ เดี๋ยวเราลองไปทำนมเย็นแล้วกินข้างนอกฝนตกอากาศเย็นดีกว่า ตอนนี้เราก็ ไปชงนมมาเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็กินท่ามบรรยากาศฝนตก ฝนนี้ทุกคน ฝนตก
อากาศแบบนี้อากาศเย็นๆก็แบบนม
ต้องล้างแก้วอีกนะ
ก็ โอเคครับก็นี่แหละ ใครไม่ก็
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย นะ อันนี้ก็เป็น EP 1โอ้ย เฮ้ยแล้วคนถ้าเกิดเราแบบ เราเอาแบบเฮบูบอยสีเขียวมาชงอ่ะจะอร่อยไหม ไปละบ๊ายบายนี่เสร็จก็ต้องล้าง น้ำเปล่า